สาย Data Science เนี่ยเข้ามาจะเจอคะแนนก็อยู่ top top ไม่สามารถสร้างเสร็จได้ในคืนเดียว ถ้าเข้ามหาวิทยาลัยเราจะได้ยินเทคนิคการเรียนของหมูความชิบหาย สวัสดีค่ะ แล้วพบกับช่องเมมิกมุกมิก วันนี้นะคะมุกมิกมาคนเดียว ใช่ค่ะมุกมิกมาคนเดียว เพราะว่าทุกคนไม่เห็นใครเนาะ ถ้าทุกคนเห็นก็มุกไม่เห็นละกันนั่นแหละค่ะ ถามว่าวันนี้ทำไมมุกมิกมาคนเดียวนะคะ ก็ต้องบอกว่าเจเมย์ไม่อยู่ค่ะ แล้วก็เหลือมุกมิกอยู่คนเดียวนะคะ แล้วเราก็เคยบอกกันไปแล้วนะคะว่าเมย์ว่างมุกไม่ว่างมุกว่างเมย์ไม่ว่างนั่นแหละค่ะ เราก็เลยโอเค มุกว่างค่ะ วันนี้มุกก็เลยอยากมาหาเพื่อนๆด้วยความที่หลาย ๆ คนทักเข้ามาหาทั้งมุกแล้วก็เจเมย์นะคะว่า เอ้ยถ้าเข้าไปอ่ะเจออะไรบ้าง วันนี้เราก็เลยมากับ topic ที่มีชื่อว่าว้าว้าเข้าไปในคณะหรือสาขา Data Science จะเจออะไรบ้าง แต่ว่ามุมมองมุมคิดว่าอาจจะพูดในความชิบหายที่เกิดขึ้นในตอนเรียนนะคะ ว่าคุณน่าจะเจออะไรกันบ้างค่ะ ก่อนจะไปชมอย่าลืมกด subscribe ให้ช่องเมมิกุ๊กมิกด้วยนะคะ มามาอย่างแรกกันก่อนเลยนะคะ มุกขอแนะนำตัวก่อน สวัสดีค่ะมุกมิกนะคะ จากช่องเมมิกมุกมิกเย้ มุกมิกนะคะ เรียน Data Science and Business Analytics ที่ King Mongkut Institute of Technology ลาดกระบังหรือสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หรือลาดกระบังนั่นเองเย้ ด้วยความที่มุกจบ สาม ปีครึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะมุกก็ทำงานมาประมาณเกือบจะ สอง ปีแล้วค่ะ ด้วยความที่จบก่อนเพื่อนด้วยก็เลยได้ทำงานเร็ว และตอนนี้มุกก็เป็น Data Specialist อยู่นะคะเรามาเข้า topic กันจริง ๆ กันดีกว่าค่ะ ความชิบหายที่น่าจะเกิดขึ้นนะตอนที่เราเข้ามาเรียนคณะหรือสาขา Data Science ค่ะ อย่างแรกเลยด้วยความที่มุกเป็นเด็กสามัญตอนมต้นและมปลายหรือว่าประถมต่างๆเนี่ยมุกเป็นเด็กสามัญเลย แทบจะไม่ได้เรียนอังกฤษเลยเรียนอังกฤษก็แค่เขาบังคับเรียน grammar อะไรเงี้ยก็เหมือนโรงเรียนไทยทั่วไปนะคะด้วยความเข้ามาช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็จะให้เราปรับตัวก่อน ปรับตัวในที่นี้ปรับตัวยังไง เรียน text sheet เรียนเป็นภาษาไทยก่อนค่ะ แต่ถ้าเราเรียนไปเรื่อยๆแล้วถ้าเราอยากหาความรู้ใหม่ๆ หรือว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเทคโนโลยีอ่ะก็จะเป็น textbook ภาษาอังกฤษหรือว่าการ search เนี่ยเราก็จะ search เป็นภาษาอังกฤษซะมากกว่า เราจะหาเจอในสิ่งที่เราอยากได้มากกว่านะคะ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองค่ะ มุกไม่ได้เป็นเด็กที่เขียนภาษาคอมมาก่อน เข้ามาเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาคอม logic ของคอมว่า logic เนี่ยเขามีการคิดแบบไหนอย่างสมมติมุกบอกว่าเฮ้ยมุกอยากซื้อแม็กหนึ่งอัน มุกต้องซื้อยังไง อย่างแรกเราก็อาจจะรู้สึกว่าเออเราก็สั่งออนไลน์ หรือว่าเราก็ไปยืมใครก็ได้เพื่อเราจะเอามาใช้ณตอนนี้ให้ได้ใช่ไหมคะว่าณในอนาคตวิธีการคิดแบบคอมอ่ะเราต้องคิดเป็นลำดับเป็นขั้นตอนมี logic มุกบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมุกขอไปซื้อแม็กที่เซเว่นนะอ่านี่คือโจทย์ของมุกแต่การคิดแบบคอมหมายถึงยังไงหมายถึงการที่โอเค มุกจะเดินลุกจากโต๊ะนะ ไปเอากุญแจรถขับรถไปเซเว่นเดินไปหาล็อกที่มีการขายเกี่ยวกับอุปกรณ์แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็หยิบแม็กเดินไปจ่ายตังค์เปิดรถขับรถกลับบ้านขึ้นมาข้างบน แล้วก็แม็กเนี่ยมันจะเป็น logic แบบคอมหรือว่ามุกบอกอ๋องั้นมุกเปลี่ยนได้ไหมมุกไม่ขับรถได้ไหมมุกเป็นเดินได้ไหมเนี่ยก็จะเป็นอีก logic หนึ่งประมาณนี้ค่ะถ้าถามว่าความชิบหายที่เกิดขึ้นอีกคืออะไร มุกเคยได้ยินมากรุงโรมไม่สามารถสร้างเสร็จได้ในคืนเดียว แต่ไม่ใช่กับมุกมิกค่ะ เพราะมุกมิกสามารถอ่านหนังสือสอบภายในคืนเดียวได้ แล้วมุกก็ไม่สามารถอ่านหนังสือก่อนหน้าเป็นเดือนได้ แต่ถามว่าหลังจากที่อย่างเงี้ยผลลัพธ์มันเป็นยังไง มันไม่ได้ดีนะคะทุกคน แต่ว่ามุกไม่ชอบอ่านหนังสือ แล้วก็ในห้องเนี่ยมุกตั้งใจเรียน มุกไม่ทำอันเนี้ยมุกไม่ได้อะมุกไม่เข้าใจอะมุกก็จะพยายามถามจนกว่ามุกจะได้ ถ้าไม่ได้มุกก็จะถามจนกว่าจะตอบให้ได้ มุกต้องอ๋อถึงมุกจะโอเคกับโจทย์นั้น แต่ถ้ามุกไม่อ๋ออะก็คือจะถามอาจารย์จนกว่าอาจารย์จะตอบมุกได้ สิ่งเนี้ยมันก็อาจจะส่งผลดีตอนที่มุกไปสอบนั่นแหละค่ะ มุกมาอ๋ออ๋ออยู่แล้วไงอ๋ออยู่แล้วก็เลยไม่ได้อ่านหนังสือมากพอไม่ได้อ่านหนังสือบ้างมุกก็อ่าน One Night Miracle ถ้าเข้ามหาวิทยาลัยเราจะได้ยินบ่อยมากว่า One Night Miracle คืออะไร คือการที่ก่อนสอบหนึ่งคืน มุกเป็นคนนั้นค่ะ แต่มันไม่ดีนะคะถามว่าผลลัพธ์ออกมาดีไหมคะแนนก็อยู่top top ก็โอเค ทุกคนมักจะบอกว่า save บวกใช่ไหมแต่ว่ามุกเลย save บวกไปแล้ว ถ้ามุกทำวิธีนี้ อันนี้มันเป็นเทคนิคการเรียนของมุกเองละกันสาย Data Science เนี่ยเข้ามาจะเจออะไรอีกนะคะ คือการทำแลบถ้าเป็นคณะอื่นๆอ่ะจะเรียนทฤษฎีอยู่ประมาณ สาม ชั่วโมง แล้วก็จบคลาสใช่ไหมแต่ใน Data Science อ่ะมันจะมีการเขียน coding ด้วยทุกคนทำให้เราต้องเรียนทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ lecture กับ lab lecture อาจจะเรียนอยู่แค่ สอง ชั่วโมง lab อาจจะเรียนอีก สอง ชั่วโมง วันนั้นอ่ะเราก็จะเรียนวิชาเนี้ยวิชาเดียวคือ สี่ ชั่วโมง ถามว่า สี่ ชั่วโมงเนี่ยมันจบเลยไหมก็ต้องบอกว่ามันยังไม่จบ เพราะว่าเราต้องกลับไปทำแลบต่อให้มันเสร็จ Data Science เขาก็จะแข่งกันไว้ว่าสมมติเราทำโมเดลขึ้นมาใช่ไหมแล้วเราก็จะแข่งกันว่าเฮ้ยผลลัพธ์เรา accuracy เรามากที่สุดนะ หรือความแม่นยำเรามากที่สุดนะ มันก็จะเป็นการแข่ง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 กันไปเรื่อยๆ ก็คือใครหาพารามิเตอร์ได้ดีที่สุดหรือโมเดลที่ดีที่สุดแล้วแบบได้คะแนน accuracy มากที่สุดอะคนนั้นก็ได้คะแนนเยอะมันคือความชิบหายที่ไม่ชิบหาย หรือเปล่าเมื่อวานมันก็คือความชิบหายอยู่เหมือนกัน ความชิบหายมีอีกไหมก็ต้องบอกว่ามันมีแต่อันเนี้ยก็คือมุมมองที่มุกคิดออกนะคะตอนนี้นะคะ ทุกคนก็เลยอยากมาบอกทุกคนว่าเราอาจจะเจอความชิบหายใน Data Science นะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกนะที่มุกยังคิดไม่ออก แต่ตอนนี้มุกคิดออกเท่านี้ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้มาบอกกันใหม่นะคะ ว่าความชิบหายด้าน Data Science เนี่ยมีอะไรอีกบ้าง อันนี้มันคือมุมมองของเด็กปอตรีนะ ถ้าอยากรู้ปอโทเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ แล้วเดี๋ยวมุกมิกจะให้เจเมย์มาทำคลิปให้ว่าความชิบหายที่เจเมย์เจอเนี่ยคืออะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้มุกมิกขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งด้วยนะคะ ใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ สงสัยอะไรก็สามารถ ดี เอ็ม มาหาพวกเราได้เลย พวกเราไม่กัดนะคะ ฉีดยากันแล้วทุกคนค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย